เอ่อซีรีส์แล้วฆาตกรรมไปมันทำให้เราอ่ะเปลี่ยนลุคเป็นผู้ชายที่ยิ้มง่ายขึ้นหลายๆคนก็ชมว่าเออ
เออ
ครับครับจริงๆจริงๆคนคนก็บอกว่ายิ้มง่ายคือจริงๆแล้วส่วนตัวตีเป็นคนยิ้มเป็นคนคุยเป็นคน
น่ารัก
friendly อยู่แล้วแต่ด้วยบทบาทที่ผ่านมาหลายๆปีที่เราเล่นละครไปบางทีเราอาจจะแบบ
อ่า
มันเป็น
ภาพจ
ภาพจำด้วยแล้วอาจจะติดมาจากละครด้วยเพราะละครที่เราเล่นทุกเรื่องส่วนใหญ่จะแบบหนักๆเคร่งๆแบบอย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้นอะไรเงี้ยที่ผ่านมาเราเจอแบบทนายเป็นพญานาคเป็นทหารที่สูญเสียความอุ่นหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาบางทีเราอาจจะแบบด้วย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 
เออ เข่งเข้มเออ เออ
character ติดมาแบบนั้นซึ่ง
แต่พอ
ครับพอมาถ่ายฆาตกรรมเสร็จมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ relax ขึ้น chill ขึ้นแล้วแบบด้วยด้วยเราโตขึ้นด้วยสามสิบแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราอยากทำอะไรก็อยากยิ้มก็คือยิ้มอะไรเงี้ยมันจะ
เออ
สามสิบเองเหรอ
เป็นแบบนี้
โอ้ย
ล่าล่าสุดก็มีเด็กสิบเก้าที่ผมได้ยินบอกว่าสามสิบแก่แล้วนะพี่อะไรเงี้ย
โอ้ย
ผมก็ขนลุกอยู่นะ
ไม่ไม่แก่สามสิบไม่แก่
อันนี้ผมก็ขนลุกอยู่นะอันนี้อันนี้แอบได้ยินใส่ตัวเองเหงื่อแตกเลยตอนนี้อะไรเงี้ย
เออ เออไม่เขาบอกว่าสามสิบยังแซ่บ
เออ
เออ
ก็ต้องลองดูครับ
ส่วนส่วนตัวคิดไหมว่าแบบเออพอพอเรายิ้มมากขึ้นมันมันทำให้ทุกอย่างมัน
ำ soft ลงสดใสขึ้น
ใสอะไรอย่างเงี้ย
หรอหรอ
เออ ก็นี่ไงให้ยืนแอลกันอยู่นี่ไง
ถ้าถ้าถ้าทุกคนชอบให้ยิ้มก็ยิ้มได้ แต่ส่วน
แต่ไม่ใช่ยิ้มทั้งวันเนาะ
เดี๋ยวคนจะหาเป็นบ้าแล้ว ไม่แต่ส่วนส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปอะละครหรือว่าเรารับบทอะไรอย่างเงี้ยเราจะจริงจังมากๆเพราะว่ามันด้วยความยากด้วยดราม่าที่เราต้องเข้าไปลึกถึงบางทีเราอาจจะใช้คำว่าไม่ตอบได้เลยก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราอาจจะแสดงท่าทางออกมาที่แบบเออบึ้งตึงบ้างเออเคร่งขรึมบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยที่ที่ผ่าน
เออ อืม อ่า อ่า
เพราะว่าพี่อยู่กับแก๊งหนุ่มๆแบบพวกพลอยพวกอาไทยพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ซึมซับอะไรมาบ้าง
มา จริงๆแล้วจริงๆจริง
ไม่เพราะมันมีอะไรที่มันว้าวเยอะ
มันต้องมีอะไรแน่เลย
ไม่ใช่จริงๆแล้วนอกจอถ้าถามพนักงานหรือพี่ๆ
มาก
เป็นอย่างนี้
ช่องวันนะผมผมจะเป็นคนจริงๆเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นคนตลกเป็น
เป็นอย่างนี้ค่ะ เออ
อ่า
คนยิ้มง่ายเป็นคนชวนคุยเป็นคนชอบสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนมีความสุขตลอดอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายละครอย่างที่บอกไปบางทีมันมันซึมซับแล้วมันจริงจังมันเคร่งครัดโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยเวลาเราถ่ายละครอะไรเงี้ย
ถ้าบท comedy ทำให้ชีวิต เปลี่ยนเลยครับเขาบอกว่า
คนชอบ
เพื่อนๆเขาก็แซวว่าเฮ้ยหรือว่าเราเลยเป็นตัวเองวะ
เออแต่
ก็ก็
อะไรอย่างนี้
ผมว่าจริงๆจริงๆก็ก็ไม่ได้เป็นตัวเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเขาเรียกว่าเรียกเรียกดึง part ที่เราเป็นเด็กๆหรือ part ที่เราอยู่กับเพื่อนออกมาใช้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้หมดเราก็ใช้กับ character ด้วยที่เราเจอ environment ด้วยที่เราเจออะไรเงี้ยรอบๆแล้วเรามาบวกบวกปูนเข้าไปอะไรเงี้ยคือการเป็นตัวเองในในที่นี้ที่ทุกคนหมายถึงผมเชื่อว่ามันเป็น
อ่า
gen เดียวกันที่เล่นด้วยกันและคนสนิทกันอะไรเงี้ยแล้วมาคุยกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวเองกันที่สุดแต่ถ้าพูดความจริงนะในสี่คนไม่มีใครเป็นตัวเองเลยครับ
เออ
อุ้ยทำไมพูดเหมือนกันเลยหมดเองก็พูดแบบนี้
ผมผมพูดความจริงคือ
เออ
ไม่มีใครยอมรับ
อย่างอย่าง
ไม่ได้ใครยอมรับว่าเล่นเป็นตัวเอง แต่หลายคน
เตรียมกันมาปะเนี่ย
แต่หลายคนบอกว่าเป็นธรรมชาติมากจริง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยดีกว่าผมว่าเชื่อว่าที่พี่ตุ๋ยเป็นคนตีกรอบและเป็นคนเคาะให้มันกลมกล่อมให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดดีกว่าครับต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยขอบคุณผู้กำกับ
เออเออ จริงๆธรรมชาติมาก อ่า
ที่เป็นคนรังสรรค์หน้าที่นี้ออกมาให้พวกเราดีกว่า
หลายคนรู้สึกแบบเฮ้ยบางบางทีเล่นกันเหมือนไม่ได้เล่นอ่ะ
ครับครับ ก็ก็มีมันก็ธรรมชาติดีอะไรเงี้ยไม่ผมเชื่อว่าตอนที่เรากระโดดเข้าไปแล้วอ่ะ
เออ อ่า
ทุกคนเป็นตัวละครหมด
อ่า
แม้กระทั่ง ทุกๆคนเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลยทุกคนเป็นตัวละครหมดคือระหว่าง cut ทุกคนก็กลับมาเป็นตัวเอง
เออ
คือเราจะเห็นได้ชัดจริง ๆ ว่าการการทุกคนกระโจนเข้าไปเป็นตัวละครนั้นแล้ว แล้วก็ออกมามันเป็นยังไง คือเราจะได้รับรู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แต่พวกพี่อาจจะเออมันเล่นเป็นตัวเองอะไร
เออ
นอกบทกันเยอะ
ก็เยอะอันนี้พูดตามจริงเยอะมากคือตอนรอบนอกบทเนี่ยสิ่งที่พวกผมนอกบทคือมันเป็นการเอ่อ
เออ
improvise หรือ ad-lib ไปเพื่อให้พวกพี่เขาได้เลือกใช้กัน
อิมโบไว้
อ่า
อ่า
แต่พี่เขาเลือกใช้มาหมดเลย ที่พวกผมนอกบทอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคก็รู้สึกเป็นธรรมชาติดีอย่างอย่างซีนเมื่อวานที่เป็นซีนตอนจบเลยเราก็จะได้เห็นอิงฟ้าที่หัวเราะแบบหัวเราะจริงๆถ้า
อ่า
หัวเราะหลุดๆเออ
ใครได้ดูอะไรเงี้ยหรือเราหัวเราะก็หัวเราะจริงๆแบบหัวเราะจริง ๆที่แบบจริง ๆ นะอะไรเงี้ยครับ
เออ
ติดใจไหมครับกับบทบาทนี้มันทำให้เราดูเขาเรียกว่าผ่อนคลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ถ้าถ้าตอบตามตรงจากจากใจเลยนะครับก็ก็ยังหลงเสน่ห์ในดราม่าอยู่
relax ขึ้นอย่างที่เราบอก
ก็ยังยังชอบกับสิ่งที่ตัวเองเริ่มต้นมาวันแรกกับสายดราม่าก็ก็ยังรู้สึกว่ายังยังชอบและยังอยากจะทำในสายดราม่าต่อยังมีอะไรให้เราพัฒนาต่อไป
อ่า
comedy ก็ไม่ใช่ไม่อยาก ไม่ใช่ไม่อยากก็ชอบเหมือนกันครับแต่ถ้าถ้าถามส่วนตัวแล้วชอบชอบความเจ็บปวด
เออ
ชอบความเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ซาดิส
เออ
เออมันมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเราทำได้ดีดีกว่า คือไม่ใช่ comedy เราทำไม่ดีแต่เรารู้สึกว่าเราเรามีอะไรที่ challenge เวลาเราทำดราม่าอะไรมีอะไรที่ท้าทายเราตลอด
ขนาดขนาดเออ
ถ้าอย่างนี้แล้วแบบส่วนตัวแล้วเราอยากจะพัฒนาในในส่วนไหนมากเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่ามันมีหลายบทบาทเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่รอดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่า
อ่
อ่า
ผมบอกแค่นี้ดีกว่ารอเรื่องต่อไป
า
ถ้าพูดได้แล้วอ่ะจะได้เห็นว่าโอ๊ตเป็นบทบาทที่เราได้ก็รับตั้งแต่ day one จนถึง day วันเนี้ย
อ่า
ผมก็ค่อยเดินขึ้นมาทีละก้าวทีละก้าวแล้วได้รับอะไรที่มันหนักขึ้นหนักขึ้นท้าทายขึ้นเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น
ใช่
challenge ในตัวเองแล้วทำให้รู้สึกว่ามีแรงมี passion ในการที่จะสู้กับมัน
อ่าแต่ละ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทะเลนไม่ได้เป็นคน
เป็นคนทะเล
เจ้าชู้
ที่เล่น
เป็นคน เป็นคนทะเล
เออทะเล้นทะเล้นน่ะใช่แต่แต่เจ้าชู้อะไม่
เออ อ่า
ตอบตอบคำนี้ดีกว่าทะเล้นน่ะใช่แต่เจ้าชู้น่าจะไม่
อ่า เออ เป็นคนรักเดียวใจเดียว
ครับครับ
แต่ว่ามัดใจได้หลายคน
ใช่ก็รักแฟนๆคลับตรงนี้หมดเลย
ยังเป็นป่ะ
เออ
อะไรนะครับ อะไรนะ
รักพวกพี่ด้วยไหม
รักอยู่แล้วไม่รู้อีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบชอบเนี่ย
รักตั้งนานแล้ว
คนชอบชอบเล่นมาเยอะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหยอดหยอดขนาดนี้ไม่ต้องยืนแล้วนะตรงเนี้ย
เออ
ทำไมอ่ะ
ละลายไปแล้วจ้ะ
อะไรเออ
ผมไปเชียร์ให้
ระวังนะ
เออ
อันเนี้ยอันเนี้ยได้บีม
นะเนี่ย
ครับผม
ได้บีมนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ